เก้าสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้คืออะไรนะ จำไม่ได้แล้ววะ
กำไรทางภาษีก่อนเงินบริจาค
อ๋อ กำไร
หรือเราเรียกกันว่ากำไรก่อนเงินบริจาค
โอเค มันก็จะเข้าสู่สูตรคำนวณของผมอ่ะผมจะคำนวณเงินบริจาคแล้ว คำนวณ เงินบริจาค
กรณี มีเงินบริจาค
ก็ต้องไปทดอีกทีหนึ่ง
ของจริง
อ่าของฝั่งเราก็จะยืนหน้าสองร้อยแปดนะคะ
อ่ะ limit ก่อน
เห็นไหมคะด้านบนสุดนะคะ
<coughs> limit ก็จะเอากำไรสุทธิที่กระทบแล้วตั้ง
อันนั้นแก้จากเก้าล้านสามเป็นเก้าล้านสี่
เก้าสี่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หก เนื่องจากมันมีตัวเดียวนะครับ มันมีเงินบริจาคแค่เพียงก้อนเดียวเท่านั้น เราก็เลยคูณด้วย สองส่วนร้อยสอง
เพราะฉะนั้นเงินบริจาคเราต้องดูก่อนเนาะว่ามันมีกี่กี่กลุ่ม ถ้ามีกลุ่มเดียวก็คูณสองส่วนร้อยสองถ้ามีสองกลุ่มก็คูณสองส่วนร้อยสี่
อืม
ถ้าเป็นบริจาคที่เป็นพวกสภากาชาดไทยที่ได้สองเท่าก็ต้องคูณ
สิบส่วนร้อยสิบ
สิบส่วนร้อยสิบ ได้หนึ่งแปดสี่ห้าสองเก้าจุดห้าสามค่ะห้าสองเก้าจุดห้าสาม
อ่ะของจริงเราที่เรา
เท่าไหร่คะ
แสนสอง
หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปลว่าของจริงไม่เกิน ไม่เกิน limit
เราจะเราจะเปรียบเทียบกันนะครับ เราจะเปรียบเทียบระหว่าง limit เนี่ย ของจริงมันห้ามเกิน limit เห็นไหมฮะ เมื่อของจริงมันต่ำกว่า limit เราก็เอาตัวนี้ไปได้เลย